ประเทศของเรามากกว่านี้มีอีกไหม อันนี้เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่อ๊อฟจะขอไม่เปิดอะไรทั้งสิ้น หมายถึงว่าข่าวที่เอามาหรืออะไร เพราะเราไม่ได้พูดถึงชื่อของใครเลยทั้งสิ้น ไม่ได้พูดถึงชื่อสถานที่ชื่อคนชื่ออะไรทั้งสิ้น แล้วไม่ได้บอกด้วยว่าใครผิดใครถูกหรืออะไร อ่า แต่แค่ว่าเราแค่แปลกใจว่ามากกว่านี้มีอีกไหม ก็คือวิดีโอนี้น่าจะต่อเนื่องจากอันก่อนที่บอกว่าประเทศของเราเป็นไปได้ขนาดนี้เชียวหรือ ก็ที่เดียวกันนะครับ เจ้าเดียวกัน เขาก็มีเปิดเพจอันนึงขึ้นมา พูดชื่อตรงๆไม่ได้อะก็เอาเป็นว่า เออเป็นอะไรของผู้สูงวัยสักอย่างหนึ่งละกันที่อยู่ใกล้เคหสถานของคุณอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้พูดอ้อมไหม อ้อมมาก ก็ <laughs> เท้าความครั้งที่แล้วนิดนึงว่าจังหวัดเนี้ยเขาเป็นเอามาก ก็คืออันนี้ตั้งแต่แรกๆเลยนะที่มีระลอกสองนะ ก็มีคนที่ไปเที่ยวที่นั่นเสร็จแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่ามีกฎระเบียบอะไรไม่รู้ เพราะว่าที่อ๊อฟเคยพูดว่าจะหาได้จากที่ไหนว่าจังหวัดไหนมีกักตัวใช่ไหม ปรากฏว่าเจ้านี้เราก็เพิ่งเห็นว่าโอ้โหประกาศนี่แบบว่านะ ตัวหนังสือยุบยับนะ แล้วช่วงแรกๆด้วยตอนนั้นนะใครมันทันไปทันรู้ใช่ไหม ปรากฏว่าเขาก็ทำท่าจะฟ้องคนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ไปค้าง แล้วก็ปรากฏว่าคนนั้นอาจจะเป็นคนดีเกินเหตุ หรือว่าอาจจะบังเอิญได้แจ้งเตือนจากแอปด็อกเตอร์ชนะอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็เลยไปตรวจ ปรากฏว่าคนนั้นติดโควิด คือไปแวบจังหวัดนั้นค้างคืนเสร็จแล้วก็กลับมาเจอว่าตัวเองติดโควิด แล้วก็จังหวัดนั้นเขาก็จะฟ้องว่าเอาโควิดมาแพร่โดยที่ไม่ยอมศึกษากฎระเบียบของเขาให้ดีซะก่อน คือเหมือนประมาณว่าละเมิดกฎของฉันแอบลักลอบมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายไม่รู้ฟ้องจริงหรือเปล่า เพราะว่าข่าวก็เงียบไป แต่วิดีโอนั้นเราก็บอกว่าถ้าฟ้องจริงนี่ แล้วก็เป็นข่าวนี่สุดท้ายในประเทศคงไม่มีใครกล้าเที่ยวนะครับ อาจจะปิดข่าวหรืออาจจะไม่ได้ฟ้องจริงแค่ขู่หรือยังไง แต่ตอนนี้ก็โผล่มาอีกแล้วว่าเปิดเพจเนี้ยไม่ได้บอกว่าเพจของอะไรนะ ที่ประมาณว่าตามหัวข้อนี้ก็คือเป็นของดีของจังหวัด <laughs> ยังกับว่าเป็นของดีของจังหวัดคือยังกับของกินอะ แต่อันนี้คือเพจเป็นของดีของจังหวัดนี้ ก็คือแจ้งเบาะแสประมาณว่าใครแอบลักลอบบ้าง จะรายงานกันให้ทั่วเลย จะรู้กันหมด จะตามไปจัดการอะไรอย่างเงี้ย คือยังกับผู้ร้ายอ่ะ กลายเป็นว่าคนที่เอ่อไม่รู้อิโหนอิเหน่แอบเผลอเข้ามาโดยที่ไม่ทันได้ดูกฎระเบียบของเขา ซึ่งอย่างที่บอกอะประกาศแบบตรงสื่อยุบยับมาก แล้วก็การประชาสัมพันธ์ก็ไม่ดีอะ มันมีโอกาสที่คนจะเผลอได้อยู่แล้วอะอ่าแต่ก็จะมีเพจที่จะแจ้งว่าใครแอบลักลอบบ้าง แล้วก็อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าผิดหรืออะไรนะ แค่ว่าคนประเทศของเราเนี่ยบางกลุ่มแล้วกันไม่ใช่ทั้งหมดเดี๋ยวจะเป็นเหมาเข่ง ก็คือสามัคคีกันก็ดี แต่ชอบสามัคคีกันผิดเรื่อง จริงๆ ถ้าเกิดเราสามัคคีกันถูกเรื่องมาตั้งแต่สมัยอดีตเนี่ยนะ ป่านนี้ไปถึงไหนตอนไหนแล้ว แต่ตอนนี้ชอบสามัคคีกันผิดเรื่องอย่างเช่นเรื่องโควิดนี่ก็เหมือนกันสามัคคีกันมากเรื่องนี้นะเพจแจ้งเบาะแสคนลักลอบอะไรสักอย่างที่ไม่ยอมทำตามกฎของเขาเนี่ยนะ แล้วก็ถ้าเจอแล้วจะยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ไปติดตามนะ แค่อันนี้คือสรุปให้ฟังก่อน ว่าเป็นของดีของจังหวัดนี้ที่ไม่ใช่ของกิน แล้วรบกวนช่วยไปสามัคคีกันเรื่องอื่นด้วยได้ไหมจบเรื่องของโควิดนี้ช่วยสามัคคีกันต่อในเรื่องอื่นๆที่มันจะทำให้พัฒนาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ๊อฟก็คาดหวังว่าถ้าเขาสามัคคีกันถูกเรื่องประเทศเราก็คงจะดีขึ้นกว่านี้นะครับแต่ชอบสามัคคีกันผิดเรื่อง ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้จะไม่ได้เปิดรายละเอียดอะไรเลยนะไม่ได้บอกว่าเอามาจากที่ไหนด้วยนะเพราะเราเองก็ไม่อยากมีปัญหาแล้วก็ตอนท้ายก็คือจะเป็นการย้อนแย้งกันว่าในขณะที่เขาสามัคคีกันผิดเรื่องเนี่ยนะเรื่องนี้สามัคคีกันก็ดีแต่ว่าจบเรื่องนี้ช่วยสามัคคีกันเรื่องอื่นด้วยเพื่อให้ประเทศเราพัฒนา อ่าก็จะมีอีกอันนึงที่ อีกอีกมุมนึงละกันนะครับเอาอันนี้ก่อนก็คืออ่าเขาก็เปิดโครงการนั่นแหละผู้สูงวัยอะไรสักอย่างที่เขาพูดเนี่ยนะปัจจุบันถ้าอิงตามนี้นะคนติดเชื้อไม่มีแล้ว เคยมีนิดนึงนิดนึงสามคนหรือยังไงนี่แหละปัจจุบันคือไม่มีเท่ากับว่าไม่มีมานานแล้ว แต่ว่าไม่ให้ใครเข้าเลยตอนนี้ไม่ให้ใครเข้าเลยคนในจังหวัดถ้าจะออกไปจังหวัดข้างเคียงนี่คือแค่ในประเทศนะไม่ได้ออกไปต่างประเทศนะก็จะต้องมีการแจ้งขออนุญาตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละอ่าก็คือทางเพจที่เป็นของดีของจังหวัดเขาอ่ะก็ให้ประชาชนแจ้งเบาะแสโควิดได้ผลเกินคาดด้วย ไม่พบผู้ป่วยกว่าเดือน ก็สงสัยว่าทำไมอ่ะนิดนึงก็ไม่ได้เหรอนิดนึงก็ทำไมสามัคคีกันได้ขนาดนี้ ช่วยสามัคคีเรื่องอื่นกันด้วยได้ไหม ก็ผู้ว่าของเจ้านี้ก็บอกว่าจากสถานการณ์นี้จังหวัดของเรามีผู้ติดเชื้อแค่หนึ่งรายเท่านั้น เมื่อวันที่ยี่สิบสอง ตกลงไม่ได้ฟ้องเขาใช่ไหมคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วก็มาเที่ยวแล้วก็กลับไปตรวจเจอโควิดแล้วก็หาว่าเอาโควิดมาแพร่โดยที่ไม่ยอมทำตามกฎไม่อ่านกฎให้ดีซะก่อนก็กฎคุณไปโปรโมทไว้ไหนล่ะทำไมมันไม่ชัดเจนอะเอ่อโควิดในพื้นที่ของจังหวัดนี้ก็รายเดียวขณะนี้คนที่ติดโควิดแค่หนึ่งรายนั้นได้หายเป็นปกติกลับบ้านได้แล้ว อ๋ออ๋อนี่นี่มีอ้างอิงถึงครั้งที่แล้วด้วยนักท่องเที่ยวจากจังหวัดสีแดงอันแรกสุดเลยอ่ะ เอ่อที่มาเที่ยวที่เนี่ยนะค้างคืนเนี่ยนะไม่บอกชื่อที่เที่ยวนะแล้วก็เราได้มีการลงพื้นที่ทำความสะอาดแล้วก็มาตรวจปรากฏว่าไม่มีผู้ติดเชื้อ แต่ออกข่าวมาแล้วนะว่าจะฟ้องเขาอะ คือคนเขาอาจจะกลับไปตรวจและติดเชื้อแต่ว่ามันไม่ได้แพร่ง่ายขนาดที่ว่าเขามาเที่ยวและแถมเป็นกลางแจ้งด้วย แล้วเขาจะไปแพร่ให้ใครแต่คุณออกข่าวมาว่าจะฟ้องเขา นั่นแหละแต่เราไม่อยากมีปัญหาเราบอกแล้วก็คือเราก็ขอไม่เปิดชื่อแล้วกันดังนั้นจึงถือว่าจังหวัดนี้ไม่พบเชื้อโควิดมาเกือบเดือนแล้วครับย้ำอีกทีไม่ได้วิจารณ์ใครนะก็แค่แปลกใจสามัคคีกันก็ดีผู้ว่าของเจ้านี้ก็สาเหตุของการที่เราควบคุมได้อย่างสุดแสนจะ perfect เพราะว่าพี่น้องร่วมใจกันรวมทั้งเราเปิดเพจนี้ไม่ได้บอกว่าเพจอะไรนะก็เพื่อให้ช่วยกันแจ้งการลักลอบเนี่ย <laughs> ใช้คำว่าลักลอบเลยนะ ลักลอบเข้าจังหวัดแล้วไม่ปฏิบัติตามกฎกติกา สามารถมาแจ้งทางเพจได้ครับ แล้วไปจะไปทำอะไรกับเขา คิดดูแล้วกันว่ามีแค่หนึ่งคน แล้วก็หลังจากคนนั้นก็ไม่มีอีกเลย ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าใช้ความ perfect ตรงนี้ทำให้พี่น้องปลอดภัย แต่ว่าไม่รู้นะว่ามีความเสียหายใดๆไหม โดยจะมีทางเจ้าหน้าที่คอยประสานงานไปทางจุดที่แจ้งมาแล้วส่งต่อไปให้อำเภออื่นๆ จัดชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าไป เข้าไปทำอะไรไม่รู้ <laughs> ตรวจสอบ <laughs> อ่า ไม่ใช่เข้าไปทำอะไรรุนแรง ตรวจสอบเป็นหูเป็นตาให้กับคนจังหวัดนี้ สาเหตุที่ตั้งชื่อนี้ เอ่อ ผู้สูงวัยที่อยู่ใกล้เคหสถานของคุณละกัน อ้อมมาก ก็คือผู้สูงวัยท่านนี้เขาก็จะช่วยสอดส่องความเคลื่อนไหว จึงเป็นที่มาของชื่อ ครับ ก็เอาเป็นว่าสรุปคือแปลกใจว่ามากกว่านี้มีอีกไหม เอ่อ เราก็เลยแหมลืมไปน่าจะพูดตั้งแต่แรก พอพูดถึงอะไรที่เป็นชื่อของผู้สูงวัยแล้วเนี่ย เลยนึกถึงนายกหญิงของนิวซีแลนด์ ซึ่งประเทศนี้เป็นประเทศที่ perfect เรื่องโควิด มากกว่าเราหลายเท่า จนป่านนี้เขายังคุมโควิดได้ดีกว่าเรามาก ก็คือ สองพัน คนเท่านั้นเองที่ติดเชื้อ ถือว่าต่ำมาก แล้วก็เสียชีวิตเพียงแค่ไม่ถึง สามสิบ คน ซึ่งถือว่าต่ำกว่าเราอีกต่างหาก เอ่อ แล้วป่านนี้ก็คือยังไม่มีแนวโน้มเลย คือไม่มีใครเข้าประเทศนี้ได้เลย นอกจากพลเมือง นะ ขณะประเทศข้างเคียงอย่างออสเตรเลียที่โควิด perfect ไม่แพ้กัน ก็ยังจะเล่นท่ามาก ก็เลยนึกถึงอารมณ์ว่านายกของนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย พอพูดถึงผู้สูงวัยก็เลยนึกถึงนายกท่านนี้ขึ้นมาว่า เอ่อ อารมณ์ของคนในประเทศนิวซีแลนด์เป็นประมาณคนในจังหวัดนี้หรือเปล่า นะ ไม่รู้ว่าประชากรของประเทศนิวซีแลนด์นี่เขาจะ เขายังไง คือเขาอึดอัดกันมาก หรือว่าเขาแบบว่ากลายพันธุ์ไปเหมือนกับจังหวัดนี้กันหมดเลยเลยเหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดใครที่คือจะระแวงคนจากประเทศอื่นว่าจะมีเชื้อตลอด ก็คือเคยมีข่าวข่าวหนึ่งที่พูดว่าทางเราที่ยังไม่ได้รีบเปิดส่วนหนึ่งเพราะกังวลว่าคนในประเทศเนี่ยเขาจะไปรังเกียจคนที่ประเทศเชื้อสูงกว่า โอ้ตายแล้ว คุณคือ perfect แทบจะที่สุดในโลกแล้ว ฉะนั้นจะมีประเทศไหนมาเทียบคุณได้แล้วเนี่ย ก็เลยอารมณ์จังหวัดนี้คล้ายๆนิวซีแลนด์หรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยนึกถึงได้ แล้วก็มาถึงอันนี้นะครับ อันนี้เปิดได้ <laughs> ไม่เกี่ยวกับอันนั้นแล้วนะ อันนี้เปิดได้ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ อันนี้เขาบอกว่าปอตรีจบใหม่เกือบ สามแสน คนเคว้ง ธุรกิจโคม่าปิดประตูจ้างงาน ที่ผ่านมาเราพูดถึงแต่ท่องเที่ยวนะ ธุรกิจท่องเที่ยวเจ๊งยังไงฮะ ตอนนี้ธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่ท่องเที่ยวนะ ก็จะเจ๊งตามละ รวมทั้งนักศึกษาจบใหม่หลายแสนคน ซึ่งจบมาไม่มีงานให้เขาทำ เอาเป็นว่าแค่คนที่ยังทำอยู่ก็จะโดนเลิกจ้างเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วคนใหม่จะไปมีงานได้ยังไง แล้วก็พอเป็นส่วนของพวกท่องเที่ยวโรงแรมธุรกิจ แล้วก็สปาตกงานอีกเป็นล้าน วอนให้รัฐจ้างแบบ co-payment คือร่วมจ่ายด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีกลุ่มเสมือนว่างงานรายได้ไม่พอยังชีพถึง สองจุดหนึ่งเก้า ล้านคน คือมันเป็นเชิงว่าในขณะที่เราก็คือไม่ได้บอกว่าผิดนะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่เราเอาเรื่องสุขภาพมากเกินไป อย่างเช่นครึ่งแรกที่อ๊อฟยกตัวอย่าง ว่าโอเคแล้วพี่น้องปลอดภัย เจอใครลักลอบนะ จริงๆเขาอาจจะไม่มีเชื้อก็ได้ แต่เราไปบอกว่าเขาเป็นพวกลักลอบ เออเจอใครลักลอบนะ แจ้งเลย แจ้งเลย เราจะส่งชุดเร็วไป แล้วชุดเร็วไปทำอะไรไม่รู้ จะไปฟ้องเขาอีกหรือยังไง แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็คือครับ ปอตีเกือบ สามแสน คน เคว้ง อ่า เคว้งก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีอะไรทำหรือเปล่า แต่มันเคว้งอ่ะ ก็คือคนทำงานอยู่ ยังจะถูกจ้างอยู่หรือเปล่าไม่รู้ แล้วคนใหม่จะได้รับการจ้างได้หรือ ก็เราไม่ได้อ่านหมดนะครับ เอาที่ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับแนวของเราก็คือ เอ่อ ตอนนี้มีผู้ว่างงานรวมทั้งนักศึกษาจบใหม่ที่ไม่มีงานทำอีกจำนวนมาก หากกิจการเหล่านี้ประสบปัญหาจะทำให้มีคนว่างงานเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน ไม่รวมยอดผู้ว่างงานสะสมที่มีจำนวนมากอยู่แล้ว เด็กจบใหม่ปี หกสาม แตะ สองจุดแปด แสนคน เอ่อ เขายังจบกันได้นะ เพราะว่ามีการแบบให้หยุดเรียนหรือ เอ่อ เรียนที่บ้าน <laughs> หรืออะไรยัง แต่เขายังจบกันได้นะ ไม่ ไม่โดนดีเลย์นะ หรือว่าหน่วยกิตครบ จุดๆแน่นอน ก็เมื่อกี้ว่าปี หกสาม ก็เรียนจบเกือบ สามแสน ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าปี หกสี่ นี้ยังเหมือน หกสาม นะ ซึ่งจะแย่กว่าอีกอย่างที่เคยพูดนะว่าเผาจริง ปี หกสี่ เผาจริง ปี หกสาม เผาหลอก เพราะว่าเขายังไหวกันอยู่ ยังพองัดเงินเก็บมาได้ แต่ว่า น่ะ มันแย่มาตลอดอย่างเงี้ย คนดูแลประเทศเขาไม่สนใจอ่ะ เอาแต่ความ perfect ของฉันอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นก็ หกสี่ เผาจริงแน่ แล้วจะมีนักศึกษาจบใหม่ของปี หกสี่ มาสมทบกับกลุ่มเก่าก็คือรวมแล้ว สอง ปี ห้าจุดสี่ แสนคน ต่อจากนักศึกษาก็คือท่องเที่ยวตกงานหลักล้าน ก็ก็พูดไม่ถูกอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่ออฟบกพร่องก็คือว่าการที่เล่นความ perfect ก็ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดนั้นนะ เราจะไปปักปำเขามากเกินไป จังหวัดอื่นก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้กังวลโควิดมากเท่าจังหวัดนั้นละกัน นะ แล้วการที่เราเล่นความ perfect กันขนาดเนี้ย แล้วผลที่กระทบที่ตามมาเราได้เตรียมตัวไหม หรือว่าประเทศของเราแข็งแกร่งมากมาตลอด ก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็ทำเป็นเงียบก็จบกันไป ก็คือตกงานก็กลับไปต่างจังหวัดสิ กลับไป ไปซบอกพ่อแม่สิ ก็จบแล้ว เรียนมาเพื่ออะไรไม่รู้นะ เรียนสาขาหุ่นยนต์ สาขาเศรษฐกิจนู่นนั่นนี่มาสุดท้ายกลับไปเพาะปลูกกับพ่อแม่ต่างจังหวัด คือก็ไม่ไม่ได้ผิดนะ ไม่ได้บอกว่าผิดแต่ว่ามันเหมือนแล้วเรียนมาทำไมล่ะ <laughs> คือเสียเปล่าใช่ไหมที่เรียนมา ครับ แล้วก็ทางด้านของท่องเที่ยว คนทำงานท่องเที่ยวก็จะเสียเปล่าอีกเหมือนกัน เพราะว่าความรู้ที่สะสมมาท่องเที่ยวก็ไม่ได้มามีแต่โรงแรมใช่ไหมมีอื่นๆด้วย แล้วสุดท้ายก็จะมาตกงาน เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ปัจจุบันแรงงานถูกเลิกจ้างในภาคท่องเที่ยวเนี่ยไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งอุตสาหกรรม หรือ สองถึงสาม ล้านคน เนื่องจากธุรกิจยังปิดกิจการชั่วคราวจำนวนมาก และจะถูกเลิกจ้างอีกจำนวนหนึ่งแน่นอนหลังโควิดแพร่ระบาดระลอกใหม่ การแพร่ระบาดระลอกใหม่นี้ประเมินว่าธุรกิจจะถดถอยไปสู่ภาวะยากลำบากจากที่เคยเป็นดาวรุ่งมาตลอดหลายปีช่วยเศรษฐกิจไทยมาตลอดหลายปีตอนนี้เป็นฮีโร่ตกยากไม่มีใครสนใจ อันนี้หมายถึงคนที่รับต่างประเทศนะในประเทศนี่คือเอ่อเขาเที่ยวกันเองอยู่แล้วแต่ว่าพอมีโควิดในประเทศก็เจ๊งด้วยจะเอายังไง เสนอให้ทางรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนค่าจ้าง co-payment สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาการจ้างงานเดิมไว้หวังยากเพราะว่าขนาดจ่ายเงินเยียวยายังงกกว่าเดิมมากเลยดูโง่เฮงของรมต.การเงินแล้วประมาณนั้น <laughs> ดูโง่เฮงคนเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่คือโง่เฮงคือเขียมอ่ะแต่ถ้าเกิดเขียมด้วยเรื่องที่ดีก็โอเคนะแต่นี่คือเขียมแบบคือมองว่าเขียมไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคือจริงๆช่วงเวลาเนี่ยเขาควรจะใจปั้มรู้ป่ะต่อให้ไม่มีเงินนะไปกู้มาแต่เป็นการกู้แบบมีเป้าหมายนะไม่ใช่กู้มาแจกมั่วเหมือนที่ผ่านมาขออย่างเดียวเลยอย่าให้คนตกงานเยอะ เพราะว่าถ้าคนตกงานไปแล้วเนี่ยไอ้สิ่งอย่างที่บอกสิ่งที่เขาสูญเสียมาอ้าวแต่ละคนจะทำงานนี่ต้องฝึกงานก่อนไหมเขาต้องสะสมความองค์ความรู้ของเขามาใช่ไหมพอเขาตกงานปุ๊บแล้วยังไงเขาจะกลับมาสมัครที่เดิมได้ไหมเผลอๆบริษัทที่เขาเคยทำก็ปิดตัวแล้วจะยังไงคือเขากลับไปเริ่มจากศูนย์ทั้งทั้งที่เขาเสียเวลาเหมือนเหมือนที่เราเรียนมาตั้งหลายปีสุดท้ายไม่ได้ทำงานที่ตรงกับสาขาก็เรียนเสียเปล่าตอนนี้เรียนจบทำงานก็ไม่ตรงทำงานมาหลายปีก็สุดท้ายตกงานไอ้ที่สะสมมาก็หายไปอีกก็คือเป็นความสูญเสียอย่างหนักมาก เขาควรจะใจปั้มไปกู้มาเพื่อพยุงไม่ให้คนตกงานก็สุดท้ายนะครับก็คือปีนี้ก็จะมีกลุ่มที่เรียนจบใหม่อีก สองถึงสาม แสนคนหมายถึงว่าที่จบจากปีที่แล้วแล้วปีนี้จะต้องมาหางานเนี่ยนะแล้วก็มีกลุ่มว่างงานเดิมอยู่แล้วแล้วยังมีกลุ่มผู้เสมือนว่างงานขณะเดียวกันยังเสี่ยงว่าปลายปีหกสี่นี้จะมีผู้ว่างงานมากขึ้นเนื่องจากการจ้างงานตามนโยบายที่คือเขามีโครงการจ้างงานของเขาอยู่แต่เป็นชั่วคราวนะที่ทางรัฐบาลทำขึ้นมาจ้างงานชั่วคราวแค่หนึ่งปี ก็หมายความว่าพอสิ้นสุดโครงการคนที่ถูกจ้างแค่หนึ่งปีก็จะกลายเป็นคนว่างงานอีก ครับคือออฟก็ไม่รู้นะว่ายังไงคือเอาที่มันย้อนแย้งกันสองอันมาชนกันว่ากังวลโควิดมากเกินเหตุแล้วยังไงต่อที่มันเจ๊งมันเสียหายไปก็คือไว้ว่ากันทีหลังหรือว่าคนก็ลืมๆกันง่ายจบอะไรมาก็ไม่รู้สุดท้ายก็กลับไปบ้านต่างจังหวัดไปทำไร่เพาะปลูกแล้วกันจบนี่คือเป็นสิ่งที่เหมาะสมของประเทศของเราตลอดกาลอย่างนี้หรือเปล่าย้ำอีกทีนึงครึ่งแรกนี้ที่พูดถึงจังหวัดนั้นก็ไม่ได้พูดถึงชื่อใดๆเลยนะครับเราแค่แปลกใจเราไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดหรืออะไรเราไม่ได้บอกว่าเขาทำไม่ดีหรืออะไรยังไงมีความคิดเห็นก็โพสต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ